Like a buster ass nigga acting like that. I'ma run up on a nigga, shoot my nine with a fifteen round.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาส่งงาน Fiido Q วัน เอส นะครับ คันนี้ก็โมสเต็ปหกสิบ โวลต์ แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ แอมป์อาวร์นะครับ กับชุดไฟล้อแฟตมอเตอร์ สามพันสองร้อย วัตต์ วันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ เอามาลองบน dyno นะครับ ปกติก็จะส่งงานแบบ จี พี เอส นะครับ วิ่งให้ดู วันนี้ก็เปลี่ยนแนวหน่อย มาวิ่งบน dyno ก็มาดูของแต่งเบื้องต้นกันก่อน ก่อนที่เราจะไป test บน dyno ว่า กี่ม้า แรงเท่าไหร่ แรง torque เท่าไหร่นะครับ top speed เท่าไหร่ อ่ะ เรามาไล่ชุดแต่งกันเลย ชุดนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนก็ ออรถมีสวิตช์กุญแจครับผม ถัดมาก็คันเร่งตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นคันเร่งแบบนิ้วโป้งกดนะครับ ก็ชุดเบรก มาดูชุดเบรกกันก็จะเป็นชุดเบรก Magura เอ็ม ที Tail นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกเริ่มต้นของ Magura นะครับ ให้ feeling เบรกที่นุ่มนวลในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทไม่รวมจานเบรก แล้วก็มาในส่วนไล่มาครับ เป็นสวิตช์ไฟ เป็นประกับสวิตช์ไฟ เป็นสวิตช์แบบยางนะครับ ตัวนี้มีสถานะไฟบอก สถานะสำหรับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟหน้า หรือว่าใช้แตรนะครับ อ่า ทีนี้ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเส้น ไฟท้าย แอล อี ดี แบบเส้น สามารถทำผ่าหมากได้ อ่า ทำไฟฉุกเฉิน อ่า ดูเป็นเส้นธรรมดา เมื่อไม่ใช้มันก็จะกลับเป็นไฟสถานะสีแดง ไฟหรี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เกียร์นะครับ ปรับโหมด Eco หรือปรับเทอร์โบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวจับคอคิวเคอร์ มาดูชุดแฮนด์นะครับ ตัวจับคอคิวเคอร์ ชุดแฮนด์คาร์บอนนะครับ ของไลโป ลงมานะครับ ลงมา มาที่ตัวชุดล่างกันบ้าง ชุดล่างมีอะไรบ้าง ชุดล่างก็ ชุดขาจับกันสะบัด ซี เอ็น ซี นะครับ พร้อมกระบอกกันสะบัด ยางหน้ากว้าง สองจุดห้า ครับ รองรับความเร็วสูง หนึ่งร้อย จี พี เอส วิ่งแล้วยางจะไม่ย้วย ล้อใบพัดครับผม แล้วก็ เบรก Magura เอ็ม ที Tail พร้อมกับจาน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิล มาเรามาดูชุดท้ายกันหน่อย ชุดท้ายก็จะเป็น เบาะพิซซ่า โช้คหลังเป็น ดี เอ็น เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิล ปรับ rebound ได้ เซตลมวาล์วบนวาล์วล่างได้ ลงมาก็จะมีชุดหางหลังคาร์บอน และก็บังโคลนกลางคาร์บอนนะครับ เช่นเดิมครับ ยางหลัง สองจุดห้า รองรับความเร็วสูง และก็มอเตอร์ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ แม่เหล็ก หกสิบ มิล แม่เหล็กใหญ่ ให้กำลังแรงบิด แรง torque แล้วก็ top speed ปลายได้ดีนะครับ เป็นล้อยอดนิยม เบื้องต้นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคครับก็เราก็มาอยู่กับที่ร้าน Moto อี วี นะครับทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่องของ dyno กันบ้างว่า dyno ที่ร้านเนี่ยบอกอะไรเราได้บ้างเราทำไมเราต้องเอารถมาขึ้น dyno นะครับเดี๋ยวให้ทางพี่ซีเป็นคนอธิบายนะครับ
เมื่อกี้ช่วงต้นพี่พูดขึ้นมาว่า dyno ก่อนอื่นเลยสิ่งแรกที่เราขึ้น dyno เพราะอะไรเราต้องการรู้ความเร็วของรถที่เราทำการจูนถูกไหมครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วก็คำถามยอดฮิตสองร้อยเมตรแรกสิ่งที่เราจะรู้ว่าจะวิ่งได้กี่วิแล้วคำถามดังๆเลยมันจะใช้ได้จริงเหรอมันจะมี
อ่า
load ไหมหรือว่า no load
อืม
อะไรอย่างเงี้ยกินไฟเท่าไหร่ในกระแสที่ใช้ dyno มันจะบอกเราว่าการใช้กระแสไฟเท่านี้ความเร็วมันอยู่ที่เท่าไหร่นี่คือสิ่งที่วันนี้ที่พี่วอสเข้ามาเพื่อพี่วอสอยากรู้ว่า
อ่า ครับผม
ไอ้เจ้าเขียวคันเนี้ย
อืม
มันวิ่งได้เท่าไหร่แล้วก็ใช้กระแสไฟเท่าไหร่
อืม
ก็เลยขึ้นมาขึ้น dyno ที่ Moto อี วี ในเรื่องของการจูนที่มีประสิทธิภาพผมคิดว่าเราก็มาจูนบน dyno ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปวิ่งบนถนนให้มันเกิด
บนถนนแค่ อันตราย
อันตรายอีกอย่างเราไม่มีระยะทางยาวๆได้วิ่งได้แบบเต็มที่เต็มประสิทธิภาพของตัวรถที่เราทำมา
อ่า ครับเพราะว่าถนนกรุงเทพเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันหาที่วิ่งยากนะถ้าจะ test top speed
โอ้ ลำบากมากเลยครับพี่บอสจริงๆคือเหมือนกับถ้าเป็นทางร้าน
อ่า
Moto อี วี ที่เราจูนรถกันรถหนึ่งคันเนี่ยซีก็จะเอาขึ้น dyno นี่แหละครับก็คือจะขึ้นไว้คร่าวๆ
อืม
ขึ้นอย่างน้อยก็คือตอนจบของการส่งรถ
อ่าฮะโอเค
ใช่เป็นเป็นเหมือนกับข้อมูลให้ลูกค้าได้เห็นภาพว่ารถของลูกค้าตัวนี้จูนไฟเท่านี้กินไฟเท่าไหร่จริงๆกินเท่าไหร่แล้วความเร็วได้เท่าไหร่
อ่า อืม
มันเกิดจากบางคนอยากได้รถแรงแต่ก็ไม่ได้บิดขนาดนั้น
ไม่ได้หมดอ่า
แค่ต้องการความภูมิใจว่ารถว่ารถอืมใช่
รถเราเนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่อ่าโอเคมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า Fiido สีเขียวคันเนี่ยแรงม้าแรง torque จะได้เท่าไหร่ แต่ละ run เนี่ยตอนเนี้ยเท่าที่เราดูแรงม้าสำหรับล้อตัวแม่เหล็กใหญ่ หกสิบ มิลตัวนี้ครับก็แรงม้าจะอยู่แถวๆ สิบถึงสิบเอ็ด เอช พี นะครับสำหรับไฟชุดไฟ หกสิบ โวลต์แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรง torque สูงสุดก็ตอนที่ปรับโหลดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรที่ speed ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ส่วนตอนที่ run ที่สองที่เราไม่มีโหลดเนี่ยแรงม้าก็จะอยู่เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรเลยนะถือว่าแรงมากเพราะว่าช่วง แรง torque ที่มาเนี่ยช่วงประมาณ rate ประมาณ สามสิบห้า นี่เราก็ยังต้องการแรง torque เพื่อเร่งแซงอยู่ก็ถือว่าเกินคาดนะครับสำหรับการขึ้น dyno ปกติเราลองบนท้องถนนเนี่ยเราก็ step นี้นะจากที่ทำมาก็จะอยู่แถวแถวแปดสิบห้า จี พี เอส step หกสิบโวลต์นะที่ทำได้ดูบนกราฟ dyno แล้วก็อยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันไม่ต้องออกไปวิ่งบนถนนละ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้รู้แรงม้าด้วยปลอดภัยอีกระดับหนึ่งครับสำหรับ Fiido เจ้าคันนี้ก็รู้แรงม้าแรง torque นะครับสำหรับใครที่ต้องการขึ้น dyno นะครับติดต่อที่ Moto อี วี ได้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวเราทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมจบอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Fiido Q วัน เอส คันนี้นะครับ step โมขึ้นใหม่ทั้งเฟรมนะครับขึ้นใหม่ทั้งเฟรมกับเราเบสเซ็ตคันนี้อยู่แถวๆประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับได้ความเร็วประมาณนี้นะครับตามที่เห็นบน dyno นะครับสำหรับใครที่ต้องการทำ Fiido ยังไม่มี step ในใจก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับว่าอยากได้ความเร็วประมาณไหนวิ่งใช้งานเลขกิโลเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่ลองติดต่อเข้ามาดูที่ description ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้แล้วก็ท้ายคลิปก็จะมีช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ